พี่เจขึ้นไหนเนี่ย
ด้านหน้าด้านหน้า
ด้านหน้าด้านหน้าด้านหน้า
โอ้ย ลืมนะ
เลย
เอา
เนินเสียเปรียบไม่ได้เนินเสียเปรียบไม่ได้ พี่มียาเนาะไม่เป็นไร เอายากับพี่
มันชาร์จ
มาว่ะ
ไปหมด
สำหรับใครที่อยากจะเติม ยู ซี เกม PUBG Mobile นะครับผมแล้วไม่มีแหล่งที่จะไปเติมแนะนำเลยนะครับเพจบริการเติม ยู ซี ราคาถูก by Wizard Gaming นะครับเพจนี้นะครับเป็นเพจที่รับเติม ยู ซี ของเกม PUBG Mobile ครับไม่ว่าจะมากจะน้อยถ้าเกิดสนใจฝากกดติดตามเพจนี้แล้วก็ฝากเติมที่เพจนี้ด้วยแล้วกันนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลย
คุณขันติยาแก้วมิซีที่ส่งดาวมาให้หนึ่งร้อยล้านดาวสวัสดีครับพี่
ขอบคุณครับ
ตีหนึ่ง ตีหนึ่งตัวตีหนึ่งตีหนึ่ง
โอเคครับ
อีกตัวหนึ่ง กับผมอีกตัวหนึ่ง ซ้ำหนึ่ง ลากหนึ่ง
Watch out!
น็อกอีกหนึ่ง ตึกข้างๆเจอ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 เห็นแล้ว เฮ้ย
ขอบอดบ้างได้ปะโอ้โห
เฮ้ยเดี๋ยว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  นั่นไงกูว่าแล้ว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 ไอ้เหี้ยกูว่าแล้ว
แกล้งนี่หว่า
บนหลังคามีตัวหนึ่ง ใช่ใช่ ไม่ไอ้ตีนั่นไงตีเศษไงที่มันเหลือ
ระเบิดปะ
อันนี้บอทอันนี้บอทอันนี้บอท เฮ้ยใครไฟอ่ะ ขวามือมีคนตรงไอ้ดอบ
Watch out!
ตรงไอ้ดอบมีคนกำลังไปชนบ้านไปชนบ้านไปชนบ้าน
แล้วแล้ว
ไม่ชนไม่ชนขับไปขับไป
ขับไปไหน
Watch out! ไม่พี่แต่บ้านก็มี
บ้านไม่มีบ้านไม่มีบ้านไม่มี จำผิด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 
อะไรเนี่ยพี่ฝนรออะไร
เราจะโดนกระทืบหรือเปล่า เดี๋ยวผมสโมกให้เดี๋ยวผมสโมกให้มันไม่เห็นมันไม่เห็น
รออะไรพี่
โอเค สวยเลย อันนี้สวยเลย สวยเลยอันนี้คือสวยเลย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 สวยยาวไปยาวไปยาวไป
อ้าวราคาเปล่า
ยาวไปโอ้หน่วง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 โคตรหน่วงแบบ
โคตรหน่วง
โคตรโคตรแล้วแบบเอ้า เฮ้ยเดี๋ยวบ้านมีคนเอามีเอารถจอดอย่างนี้ไอ้กบไอ้ ไอ้เด็กเปรตเลยโอ้โหมึง โอ้โอ้ มึงจอดอะไรของมึงอย่างนี้วะเนี่ย องุ่นแจ้บวย
ก็เรียกว่าจอดแบบโอลี
เฮ้ยสวยสวยสวย
โดดโดดซ้ายซ้ายบ้างซ้ายบ้าง
สายน็อกสายน็อก
เดี๋ยวตัวไกลเดี๋ยวตัวไกล
พี่ไม้ไปพี่ไม้ไปพี่ไม้ไปเล่น
โอ้ยโดน เอ ดับเบิลยู เอ็ม ยิงหัวกู
หน้ามันมีตัวนึงหน้ามันมีตัวนึง
มันโดนมันโดนไฟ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  แต่ยังไม่หมดแต่ยังไม่หมดเหลือตัวนึงอ่ะหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
ตายตายตาย
สวยสวยสวย
พี่พี่เราเราชนอ่ะพี่ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
สวยสวยสวยเลยสวยเลยสวย
ใจเย็น
โคตรวุ่นวายอีสปอร์ต เหี้ยเลยนะ วุ่นวายจะจ้า
รู้สึกเหนื่อยเลยอ่ะ
สวยสวย
ใจเย็นนะ
อันนี้สวยเลยอันนี้สวยเลย โอ้อยู่บ้านไหนบ้างอ่ะอยู่บ้านไหนบ้างอ่ะ
คนละจาน ตรงนี้มีตัวหนึ่ง
มันมีซ้ายขวาเลยพี่
ตรงเนี้ย
โอเคโอเค สวยเลย
น็อกหนึ่ง
ตรงไหนน็อกกบบ้านน็อกเหรอ
ใช่บ้านน็อกพี่
หน้าบ้านฟ้า เออ มันจะชุบกันหลังเล็ก
ตรงหลังนั่นน็อก
สวย
ซ้ำ
เหลือตัวเดียวแล้ว
พี่จะไปชิดตรงนี้ได้ปะแล้วเราก็คบไปพี่
ได้
ได้ไหม ไม่ไม่พูดว่าได้พี่เชื่อแล้วกันลองแคนโอ๊ย
เออ
โอ้โหพี่ แป๊บนึง
ไม่ต้องคบพี่ก่อนนะ
พี่ทีมก่อนพี่ทีมก่อน
ไม่ต้องคบพี่ก่อนนะ
ฮะ สองตัวว่ะ
หมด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 
สวย
前方に敵がいるよ。
ตัวซ้ายน็อกตัวซ้ายน็อก ซ้ายกี่ตัวเหรอ
วุ่นวายสัสๆ
เฮ้ยพูดไม่พอพูดไม่พอกบพูดไม่พอ
โคตรวุ่นวายโก
วุ่นวายแบบเอ็น
พี่มันขึ้นรถ
ไม่เห็นตัวแล้วอ่ะมันหายไปแล้วอ่ะ เออน็อกสวย กระทืบมันกบกระทืบมันปัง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  สวยครับสวยสวยสวยครับสวยครับสวยที่สวยเลยครับ
ซ้ำซ้ำ
อีกตัวหนึ่งตรงนั้นเลย
เอฟซีครับ
ตรงนี้
ตรงไหนตรงนี้อ่ะ
ตรงนั้นเลยพี่
ตรงนั้นเลยใช่ปะ
ตรงเดิมเลย
ตรงนั้น
มัน
ใช่ใช่
ที่ตรงตรงนั้นปะใช่ตรงนี้ปะใช่
มันเป็นเนินนะ
ตรงนั้นเลยตรงนั้นเลยใช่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 
ตรงนี้ปะ เออใช่ตรงนู้นน่ะตรงนู้นตรงนั้นหรือเปล่า
ใช่ตรงนั้นเลยแถวๆนั้นแหละ
ไม่ปิดระเบิด
โอเคโอเคตรงนู้นเลยนะโอเค
ตรงนู้นเลย โอเคตามนั้นเลย
ลุยต้นไม้ปะต้นไม้ปะ
ใช่ตรงนู้นแหละตรงนั้นเลย
ต้นไม้ปะ
ใช่ใช่ใช่
โอเค
ตรงนั้นลุย
โอเคสวยสวยสวย
ไปดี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 
หลังต้นไม้หลังต้นไม้อยู่หลังต้นไม้
ต้นไหนอะพี่
<laughs> เฮ้ยนอนอยู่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 
สามตัวท้าย
ตายดึงตายดึงสวยสวยสวยนี่สวยสองตัวท้ายสองตัวท้าย
เอาเลขบนเลขบนเลขล่าง
<laughs>
อะไรวะเนี่ย
<laughs> เลขบนเลขล่าง
สองตัวท้ายสองตัวท้ายสองตัวท้าย
โอเคสองคนได้
โอเคเอาเลยนะต้องมีแล้วต้องมีแล้ว
พี่
พี่ไม่หามันจะเจอไหมเนี่ย
พี่ขูดแล้วพี่อะ เอ้า
เอ้า
เขาไม่แอบเลยตรงหลังอันนี้อ่ะอ๋อเขาเพิ่งมา
สองตัวท้ายสองตัวท้าย
ฝั่งตัวท้ายฝั่งตัวท้าย
ตัวท้ายเดี๋ยวตัวท้ายเลยตัวท้ายเลย
ตัวเดียวแล้วพี่
ได้เจอแล้วตัวท้ายตัวท้ายตัวท้าย ตัวท้ายตัวท้ายตัวท้าย ตัวท้าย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 
ตัวท้ายตัวท้ายไปไป
ตัวท้ายตัวท้าย ตาฟาดตาฟาด
สรุปมันเก่งเก็บมอตตี้
อ่ะอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมันอยู่ไหนวะ มันอยู่แถวนั้นแหละ
หลังต้นไม้หลังต้นไม้
หลังต้นไม้เหรอเห็นแล้วเหรอ
เดี๋ยววิ่งให้เดี๋ยววิ่งให้
ปาระเบิดมาสี่ตัวปั๊บเดี๋ยวกบเดี๋ยวอย่าเพิ่งเอาวิ่งเหรอเอาวิ่งเหรอ
ไป
เนี่ยหลังต้นไม้
เฮ้ยเดี๋ยวเอ้ยเอาไอ้เหี้ยหนึ่งตัวแล้วหนึ่งตัวแล้วหนึ่งตัวแล้วไปแล้ว
อย่า อย่าอย่า
เออ
อย่า
เออ โอ้
เกือบแล้ว
บอกแล้ว
ห้านิ้วอ่ะพี่ก็จะเล่นห้า
เอาแบบแนบ
อันนี้ดี
นิ้วแบบมันอ่ะ
เนื้อไหมเอาแบบแนบเนื้อไหม
เฮ้ยมีคนลงนะมีคนลงนะมีคนลงนะ
โอเคได้
ได้ได้ได้
โอ้ลมบัก
โอ้ยพี่ไหลลงว่ะ
ลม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 
อ๋อลมบัก
อ๋อผิดบ้าน
เอ้ยลมลมดึงอยู่บนนี้
ทำไมเราเล่นสองวะทำเราเล่นเรากดมาสี่จริงๆเราต้องเล่นสี่นะเอาจริง
ใช่ไหม
อยู่ในโกดังสองตัว
ไม่ไม่ไม่ผมหากรอบแป๊บหนึ่งผมหากรอบแป๊บหนึ่งกรอบไม่ได้ กรอบไม่พอ
น็อกไหม
โกดังน็อก
หลังว่ะโอเค ผมเห็นแล้วผมเห็นแล้วมุมยิงได้
สวย
น็อกน็อกน็อก
เราสองตัวแล้ว เฮ้ยเราห่วงฟาร์มกันเกินห่วงฟาร์มกันเกินดูทีมห่วงฟาร์มกันเกิน เล่นก่อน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 
เฮ้ยหลังยิง อย่าไม่เอา โอ้ยเม็ดเดียว
ก็ไม่นะอย่านะ
แอบได้แอบได้
โกดังโกดังน็อกหมดแล้วใช่ไหมพี่
ก็ดังหมดแล้ว
โกดังพี่ซ้ำโกดังพี่ซ้ำไปหนึ่งอ่ะ
ตัวยิงไอ้กบก็น็อกตัวยิงไอ้กบก็น็อก
อ้าว
สวย เดี๋ยวฝั่งพี่ฝนอ่ะตัวหนึ่ง
เดี๋ยวมันคนนะเนี่ยไอ้ตัวสุดท้ายเนี่ย
ใช่ไอตัวตรงนั้นอ่ะ เฮลมี
ดูปืนกูดูปืนปืนกู ดูปืนกูกบ
โอ้โหปืนอย่างแย่
ไป หมดไปใส่
อยากได้ scope
อ้าวเรียบร้อยเนาะ
นอกเหรอน้อง
สงบเลย
น้องพี่
scope อะไรก็ได้
เอาบ้านหนู
ที่เป็น scope อะ
ซ้ำเหรอน้อง
พี่เจขึ้นทางเนี่ย
ด้านหน้าด้านหน้า
ด้านหน้าด้านหน้าด้านหน้า
ด้านหน้า
โอ้ย บึ้มนะ
เลิก
เอา
เนินเสียเปรียบ
ไม่มียาพี่
ไม่ได้เนินเสียเปรียบไม่ได้
อืม
พี่มียาน้องไม่เป็นไร เอายากับพี่
มันชาร์จ
มาว่ะ
ตายหมด แต่ไม่มีอย่าง
บ้านนี้เล่นยากนะบ้านนี้เล่นยากนะบอกก่อนเพราะว่ามันเป็นบั๊กเยอะที่เคยเห็น ขึ้นชั้นชั้นสองชั้นสามบั๊กแบบบั๊กกระจายถ้าปรับภาพต่ำอ่ะ
อยู่หลังต้นไม้
ข้างหน้าปะ ทำไมไหน
หลังต้นไม้ล่าสุดเมื่อกี้ ไม่รู้ว่า
เพี้ยน็อก ดันได้นะอยู่หลังหิน
โดนเข่าไกลยิงเมื่อกี้
เขานี้
บอกว่า
เห็นละเห็นข่าวละ
เขาเขาเขาสองตัว
มีไกลกว่านี้ด้วยพี่
น็อกอุ้ยพลาด
ไกลน็อก
ใคร
ใกล้น็อก ตรงนี้น็อกหนึ่ง
Marked a location.
โอเค
นอกสองแล้วเนี่ย
Watch out!
วิ่ง
อ๋อยังยัง
มาตัวนึง
เ
นอนสเปรย์ยิงก็จบ
เอาตายแล้วเนี่ย
ใส่ ตายแล้วพี่หมดแล้ว
โอเค
ดีแล้ว พวกผม
ตัวต้องออกระยะคนสามพันเมตร
ไป
จริงเหรอผม
ซ้ายจัง เอาไง ไม่มีที่จริง
มีตัวเปิดแล้วอ่ะ
เย็นๆเปิดคนละฝั่ง
ช่วยด้วย มึงต้องมาช่วยกู ถ้ามึงไม่ช่วยกูกูจะตาย มีสองตี้อยู่บนหัวกูเนี่ย ถ้าพี่ไปพี่ตายแน่ๆเลย
เข้ามาดี
ตรงไหนพี่
โดนไปหนึ่ง
แมปมา
โอ้
Marked a location.
ในแมปหน่อยอะไรนี่อะไรกันจะขึ้น ผมไม่รู้แต่ผมเข้าวง
เครื่องร่อนเลย ไหนครับ
กูจะตายแล้วเมื่อไหร่จะถึงสักที
อุ้ยก่อสร้าง
ใช่
โอ้ยยกสโคปไปโดน จับหน่อยวงมันมาจับหน่อย
มันมีอาร์มอยู่ข้างล่าง
เออ
โอ้ย
เออว่าไม่เอา อ้าว
ขวาขวาอัมขวาอัมไซ
โดนกระทืบไปแล้วหนึ่งคนไอชิพาย มัวแต่เดินกันทำฮาอะไรก็ไม่รู้ กูเดินมาคนเดียวควรจะปิดได้ตั้งนานแล้วก็ไม่จบ ปวดหัวชิบหายกับพวกมึงเนี่ย แล้วเราก็ต้องไปเอ้ย
น็อกแล้วกบมันน็อกแล้วกบกบน็อกแล้วกบ
จริงจริง มันตายแล้วมันตายแล้ว เชื่อกูดี
แล้วเรา เราก็ต้องไปหามันเอ้ยแต่มันบวกสองตี้ เราแบบเนียนๆไปเนินเดินล่างได้
ใช่
Marked a location.
เราเนียนๆไปได้
เออแต่มันมีก็
นี่ไป มักทุบ
โอ้ระเบิดก็ไม่มีไม่มีอะไรเลย
เงียบก่อนดิ
เกาะก็ไม่มี
เครื่องห้องขี่
อยู่ตรงไหนวะ
ไอเอิร์ธด้านขวามีคนเอิร์ธหน้ามึงอ่ะ อ่ะสมมติให้ไปเก็บก่อนละกัน เราสามหนึ่งนี่ว่าเอาสามหนึ่งมึงรออะไรล่ะยัดมันสิโอ้โห
เอาสามหนึ่งเหรอ
มันสามหนึ่งโอ้โห มึงกลัวอะไร มึงกลัวอะไรกัน กูงงไปหมดแล้ว มันเหลือตัวเดียว
เหี้ยรอแล้ว
เอ้ย
อย่างเหี้ยเลย
ผมคิงทำอะไรกัน
หันไปดูมันเหลืออยู่ตัวเดียวโอ้สำหรับใครนะครับที่ดูคลิปแล้วยังรู้สึกไม่อิ่มหนำสำราญใจเหมือนมันสั้นเกินไปนะครับสามารถไปติดตามผมได้นะครับที่ live stream สดนะครับในนั้นเรา stream กันยาวถึง ห้าหก ชั่วโมงต่อวันเลยนะครับอยู่ที่ Facebook Fanpage LFF Life for Fun นะครับผมถ้าเกิดอยากจะดูฝากไปกดติดตามให้กับผมด้วยแล้วกันนะครับผมขอบคุณมากครับ